สวัสดีค่ะ Karn จากฟินแลนด์นะคะ วันนี้มาเที่ยวซาโลค่ะ มาเจอร้านอาหารไทย ชื่อว่าร้าน Thai Rice นะคะ มาดูเมนูกันนะ มีปอเปี๊ยะห้ายูโรผัดไทยค่ะ แล้วก็อันนี้เหมือนหมูทอดเนาะหรือว่าไก่จ้ะ ผัดเครื่องแกงนะคะ แล้วก็มีเมนู ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ข้าวผัดค่ะ แล้วก็มีเนื้อ เดี๋ยวไปถามลูมี่ก่อน ถ้าลูมี่อยากกินจะมาสั่งที่นี่นะคะ น่ากินนะคะ มีเหมือนเป็นน้ำพริก มาเจอร้านที่สองนะคะ Thaimaalainen katukeittiö นี่นะคะ มีเมนูเยอะแยะเลยนะ มีผัดไทย มีข้าวผัด ผัดเผ็ดถั่ว
เป็นมังสวิรัตินะ
เออเป็นใส่ไก่ค่ะ
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่เป็นมังหมดเลยเหรอ
มันมังหมดเลยค่ะ
โอเค มังก็โอเคค่ะ <laughs> จ้า เมนูต่อนะคะ อ๋อ ร้านนี้เป็นมังสวิรัตินะคะ เออ เราก็กินด้วยไม่เป็นไร ค่ะ ในร้านที่สองนะ ที่นี่คนไทยเยอะเหรอคะ มีร้าน ร้านไทยสองร้านแล้วเนี่ย
เยอะอยู่เยอะอยู่แล้วเห็นคนขายมุติก้าไหมล่ะ
อืม มีพริกน้ำปลาด้วยนะคะ เออ เขาบอกว่าที่นี่คนไทยเยอะนะคะ ที่ขายผลไม้ขายเบอร์รี่เนี่ยเป็นคนไทยค่ะ
พอดีพี่เป็นมังสวิรัติไงพี่ก็เลย
อ๋อ แนะนำตัวหน่อยค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่รัตค่ะนามสกุลเรืองประสิทธิ์ค่ะ
ชื่อวิรัต ค่ะ แม่ค้าคนสวยนะคะ เขาเป็นมังนะคะ ดีจังเลยอ่ะ บางทีอยากกินนะคะพี่แต่ไม่รู้จะทำกินยังไง เออ
แป๊บนึงนะ Mitä iso, sisko ja veli haluaa?
สั่งไปสองเมนูเสร็จแล้วนะคะ เร็วอ่ะ ทำเร็วมากเลยแม่ค้า <laughs>
แถวยาวช้าไม่ได้นะ
นะคะ มีร้านขายผักนะคะ เบอร์รี่นะคะ จำชื่อไม่ได้ละ แอปเปิ้ล ต่อด้วยร้านผักนะคะ ข้าวโพดแครอทนะคะ มีถั่ว มันฝรั่งนะคะ หอมกระเทียมค่ะ เชอร์รี่นะคะ มาจากสเปนนะ แล้วก็ลูกพลัมค่ะ ลูกพลัมมาจากฮอลแลนด์ blackcurrant นะคะ แล้วก็ red น่ากินมาก ร้านดอกไม้ค่ะ กุหลาบ ทานตะวันสวยจัง นี่เป็นต้นแบบเอาไปปลูกเองต่อนะคะ สิบสอง ยูโรค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ร้านขายปลาค่ะ มาซื้ออีกแล้ว พ่อบ้านซื้อไปแล้วนะคะ ไม่ ไม่ทราบว่าเขาซื้ออะไร นี้รมควันนะคะ ตลาดนัดที่ซาโลนะคะ ในวัน วันที่ฝนครึ้มๆ ถ่ายคลิปสั้นๆค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมา จะมาถ่ายใหม่นะคะ โอ้ยดีใจมากเลย เห็นไหมมีธงไทยด้วยนะคะ หนึ่งร้าน สองร้าน คนขายเบอร์รี่ก็เป็นคนไทยนะคะ ฝนจะตกนะคะ เพราะบ้านรีบเดินมาก แต่ก็ยังมาหยุดซื้อไอศครีมค่ะ ไอศครีมที่ฟินแลนด์ในร้านแบบนี้จะมีเฉพาะช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าในช็อป แต่คนก็ยังชื่นชมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ soft cheese เป็นไอศครีมแบบนิ่มๆอะนะคะ สามจุดแปด ยูโร อยู่บ้านในป่าสนกินอะไรนะคะ Thaimaalainen katukeittiö มีชื่อพี่เขาด้วยนะคะ ซื้อมา สอง สองอย่าง ผัดไทยนะคะ ผัดไทย อันนี้เป็นอาหารมังสวิรัตินะ แล้วก็ข้าวผัด สองอย่างนี้ สิบ ยูโรนะคะ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เมื่อกี้นะคะไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่าไปเจอร้านแขกนะคะ ซื้อมาสี่อย่าง วุ้นเส้น สอง ยูโร ไก่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย กรัม ไก่เหนียว ตัวนี้ สี่ ยูโร ทำไมถึงซื้อมันไม่เหมือนกับไก่ในร้านยังไง คือไก่ที่นี่เนี่ย เนื้อมันจะนิ่มๆค่ะ มันไม่อร่อย อันนี้มันจะแบบว่าไขมันน้อยอร่อยกว่าค่ะ อันนี้ของแม่นะคะ น้ำแมงลัก รสมะม่วง ครีมคาราเมล ลูมี่อยากชิมค่ะ ในตะกร้านี้ของพ่อบ้านนะคะ แครอท กะหล่ำดอก มะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศอยู่ตรงนี้ อ่า มันฝรั่ง อันนี้เป็นพายข้าวนะคะ ของฟินแลนด์ ข้างในเป็นข้าวนะคะ แล้วก็แป้งรุย อร่อยค่ะ อ่า ปลารมควันนะคะ กินกับมันฝรั่งใหม่ๆ อร่อยค่ะ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็อันนี้เรียกปุ้นล่ะ ก็คือว่าไว้ไว้กินกับกาแฟจะหวานๆ ข้างในจะมีซอสด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แวะร้านซื้ออย่างอื่นเหมือนกันนะคะ แต่อยากโชว์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ